ถ้าโอเคพี่ก็จะเปิดไว้อย่างนี้เพราะว่าคนดูโอเค มามาเปิดมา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  สุ่มขอสุ่มก่อน คือมันจะออกตัวไหนก็ได้มา ตัวม่วงคือหมายเลขหนึ่งตัวสีฟ้าหมายเลขสองตัวที่สามเออหมายเลขสามตัวแว่นคือหมายเลขสามตัวที่สี่คือตัวหน้าบึ้งตัวกุ้ง ตัวที่ห้าคือทิชชู่ตัวที่หกคือตัวเลขแปดมา ผมจะให้ชะตามันเลือก สามบาทคนดูอวยอวยสามบาท ขอให้ออกออกสามแล้วกัน ผมจะโยนใส่ตรงนี้นะ ตัวที่สี่อะไรวะ <laughs> ตัวที่สี่ตัวไหนวะ โอ้ยหนึ่งร้อยบาทโอ้ถูกถูก ซื้อเลยครับ ทำอะไรได้ทำอะไรได้ทำอะไรได้ขอดูก่อน โคตรกาก ไม่เป็นไร challenge ไงคนดู challenge challenge เดินโคตรช้าเลย ขออนุญาตปกคลิปแป๊บ เอาเป็นว่าพี่นะเป็นตัวที่ไร้ประโยชน์ที่สุดใน map ตอนเนี้ย งั้นฉันพยายามหาของแล้วกันนะ หาของที่มันเป็นประโยชน์ต่อฉันนะ คอยดูน้องพี่จะไม่ตายคนแรกคอยดู ไหนขอปั่นไฟดิ ไปกัน ก็ไม่ได้วิ่งช้านะก็ตามคนอื่นได้อยู่นะเว้ยคนดูดูดิ ยังตามได้อยู่ ไม่นะลาเต้ หูยอีกนิดเดียวเกือบแล้ว เดี๋ยวเล่นตัวกาก <laughs> เดี๋ยวพี่ที่ดูว่ามันจะเก่งเว้ย โกรธแล้วนะเว้ย เห็นหน้าตัวนี้โคตรตลกเลย แต่เดินช้าคนอื่นเขาเลยอะ โหย พี่อยากเล่นบ้างอะ โหน้องเสร็จเร็วมากเลยทำได้ไงวะ ตัวนี้ต้องมีสติในการเล่นจริง หนึ่งดาวทุกอย่างจะรั่วเลย มันมาแล้ว มันมาแล้ว <laughs> อะไรอะไร
ไม่ทันหงะงอม
เฮ้ยทันน้องทันขอบคุณครับ อะไรวะ ไม่น่าซ่าเลย โกรธแล้วนะเว้ย ทำอะไรตรงนั้นนะฝั่งนั้นนะ ลาเต้พิมพ์มา I'm sorry สู้จัดเลยว่ะ <laughs> ดูลาเต้จุกสนุกจังเว้ย ทำไมตัวนี้มันวิ่งได้นานขนาดนี้อะ วิ่งนานมากเลย หรือมันแบบ stamina ไม่จำกัดเหรอ เห็นวิ่งนานมากเลย ไม่หยุดไม่หย่อน ชิวๆครับ ผ่านชั้นสามอย่างปลอดภัย ทำไมเสร็จเร็วขนาดนั้นวะนะ เขาไม่ได้ยิงเขาเดิน อันนั้นเดินเหรอนะ <laughs> เดินโคตรเร็ว แล้วดูสภาพผม ฮัลโหล แค่ลาเต้แบบเข้ามาใกล้ผมประมาณสิบเมตรน่ะ มันก็วิ่งมาหาผมแล้ว ตาหน้าพี่ขอปั่นไฟนะ พี่อยากรู้มันมันจะยากขนาดไหนกันวะ มาดีไม่ดีพี่น้อง ดูดี มันต่อยมันท้าต่อยเว้ย โกรธแล้วนะเว้ย ไหนเฮีย มีอะไรซื้อบ้าง โห ขาดนิดเดียวเอง <clears throat> เว้ย เกือบแล้ว วายวายวาย <clears throat> ชิวจัด
อาเปิลกับ เอ แอล อวยพรให้หน่อยพรุ่งนี้ไปดำน้ำในกิจกรรมค่ายวิทย์ รถเข็นเอง
โอ้ย ขอให้ปลอดภัยนะครับ ถ้ามีคะแนนก็ขอให้ได้สิบคะแนนเต็มเลย <clears throat> โว้ย อะไรวะ คนอื่นมีตั้งเยอะ โอ้ย คนอื่นมีตั้งเยอะ โอ้ย สภาพ จะอยู่รอดถึงต้นเกมไหมเนี่ย ไม่ <laughs> เออ ดูหน้าน้องดีมันโกรธแล้วนะ มันโกรธแล้วนั่น มันโกรธแล้วนั่นเนอะ no no เราไปต่อกันที่ part สาม